ครับ เตเต้อรรถพงษ์ลีลาพิพัฒน์แรกนี้นะครับ อรรถพงษ์ลอยเข้าไปด้านในวางบอลลงไปได้ ซาโน่นี่ ดีดีจริงๆครับวันนี้เกมรับไฮเทคนี่ปั่นป่วนเลยครับ สนันเก็บได้ให้มาที่อรรถพงษ์ พลิกหลบมาได้สวยครับ อรรถพงษ์หมุนอีกรอบแล้วหลุดไปด้านในวางซ้ายเองด้วยครับโอ้โห รออยู่แล้วนี่รอใหญ่เลยครับ spin move 2รอบครับเข้าไปวางซ้ายครับ ทางแอร์ฟอร์สศรีปทุมต้องขอเวลานอกเลยครับไล่ตามมาเป็น 41-50 เลยครับ พลาดและโดนโต้กลับมาครับเต เต้ คะแนนของศรีปทุมนะครับ จะปิด quarter ยังไงครับอรรถพงษ์เคาะอยู่มาทางซ้ายลุยเข้ามาด้านในเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับไม่มีใครเบรกอยู่จริงๆเลยครับเตเต้ showtime ครับ ปิด quarter 2เตเต้ดีดมาโอ้โหแทนที่ของทาง เตเต้ครับดูครับ no look pass ครับโอ้โห หันหน้าไป3คะแนนไปเร็วจรวดทางเรียบไปแล้วมาขวาอัตพงษ์ขึ้นฟาว ลงครับโอ้โห โอกาสตีเสมอครับ ต้องมาดูไฮเทคครับจะไปต่อไหม play นี้หลอกจ่ายขึ้นเองโอ้โห เตเต้ นพชัย ให้ออกมาอ้าวพลาดโดนเตเต้ตัดได้แล้วเตเต้วาง